ครับ มื้อนี้ก็พามาชมสมุนไพรไทยที่เป็นพืชที่กระจายพันธุ์ไปทั่วโลกนะครับ มื้อนี้พามาชมสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดครับ หญ้าเอ็นยืดครับ หรือว่าสมุนไพรผักกาดน้ำนะครับ หญ้าเอ็นยืดเป็นพืชที่กระจายพันธุ์ไปประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ เป็นสมุนไพรไทยนะครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชมสมุนไพรไทยหญ้าเอ็นยืดครับ ในประเทศอังกฤษนะครับ ตามโคนต้นไม้นะครับ ขึ้นเต็มเลยครับ หญ้าเอ็นยืดครับ หรือว่าผักกาดน้ำนะครับ เป็นสมุนไพรไทยที่กระจายพันธุ์ไปทั่วโลกนะครับ หญ้าเอ็นยืด หญ้าเอ็นยืดครับ ต้นเล็กของเขานะครับ เกิดอยู่ในเมืองหนาวนะครับ คือประเทศอังกฤษครับ หญ้าเอ็นยืดครับ สูงได้ 30-50 เซนติเมตรครับ ลักษณะใบของเขานะครับ ใบของเขาหนานะครับ ชาวกะเหรี่ยงกินนะครับ หญ้าเอ็นยืดครับ หรือว่าผักกาดน้ำครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ คือฤดูใบไม้ผลิในยุโรปนะครับ ผักกาดน้ำหรือว่าหญ้าเอ็นยืดกำลังขึ้นมานะครับ แต่ยังบ่ออกดอกครับ ที่นี่เป็นที่เดินเล่นของชาวบ้านนะครับ หญ้าเอ็นยืดครับ เป็นสมุนไพรไทยที่มีรสหวานเย็น ทั้งต้นนะครับ มีสรรพคุณทางยาสมุนไพร ใบของเขานะครับ มีสรรพคุณช่วยห้ามเลือดได้นะครับ โดยการขย้ำเช่นเดียวกันกับใบสาบเสือนะครับ ทั้งต้นครับ ใส่ตักแห้งต้มน้ำดื่ม หรือว่าทำชาชงดื่มนะครับ เป็นยาแก้ร้อนใน เป็นยาช่วยสมานแผลแก้แผลอักเสบนะครับ หญ้าเอ็นยืดครับ เป็นสมุนไพรแก้กามโรค แก้โรคหนองใน แก้เส้นเอ็นอักเสบนะครับ สมุนไพรไทยที่คนไทยรู้จักดีนะครับ เขาเกิดอยู่ใต้ต้นสนครับ หญ้าเอ็นยืดครับ เป็นสมุนไพรช่วยลดความดันโลหิต ช่วยขับนิ่วในไตนะครับ ทั้งต้นของเขาครับ มีสรรพคุณทางยาสมุนไพรนะครับ เขาเป็นพืชล้มลุกที่กระจายพันธุ์ไปทั่วโลกในประเทศต่างๆ นะครับ ช่วงเดือนพฤษภาคมครับ เป็นช่วงต้นฤดูร้อนของอังกฤษนะครับ เขายังบ่เป็นดอกให้ชมครับ ตามพื้นดินนะครับ ในบริเวณป่าที่เดินเล่นนะครับ เต็มไปเบิดเลยครับ นี่ครับ แม่นเบิดครับ ต้นเล็กๆ น้อยๆ นะครับ หญ้าเอ็นยืดในยุโรปนะครับ เขาจะชอบเกิดในป่าโปร่งสินะครับ ในป่าต้นสน ป่าสาธารณะนะครับ ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ก็พามาชมหญ้าเอ็นยืดในประเทศอังกฤษนะครับ เป็นสมุนไพรไทยที่กระจายพันธุ์ไปทั่วโลกนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik สวัสดีครับ